สลิงจะขาดไหมนี่
โอ้ขายเพราะพี่อะไร หนักเกิน
ตรงนี้เราจะนั่ง กระเช้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ถ้าปล่อยไปนี่นะกลับเองเด้อ
ที่
กลับเอง โอเค ปล่อยไปนี่ละครับ
ก็มีเรือสินค้าด้วย
เข้ากันนะ
เข้ากลาง
นี่นะครับกระเช้า
โอ้ยถ้าเช้าไม่เห็นจริงครับผม
ที่ไปเหตุการณ์ไหน
ไปได้
น่าตอนไหน
มาเที่ยงครับเที่ยง
จะเข้าท่าแล้วนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเที่ยง
ที่บางปะอินนะครับ
แต่ เสาร์ทอด ที่2 โมงเช้า4 ทุ่ม
เช้า
แล้วของ4 ทุ่มเมื่อไหร่เลย เรียนปุย
โน่นครับมาจากฝั่งโน้นนะครับ
ปุยปุย
นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่เราก็ข้ามมาฝั่งนี้ นี่ครับ พอเราข้ามมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ตึกสีชมพูนะครับ ถ้ามาก็ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ค่าบริการก็คันละ20 บาทนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นกุฏิพระนะครับ เพราะตรงนี้เป็นวัดอะไร อ่านชื่อไม่ถนัดนะครับเมื่อกี้ นี่ นี่ครับเราเจอชื่อวัดแล้วนะครับ วัดนิเวศธรรม ประวัตินะครับ นี่ครับที่มานี่นะ นี่ครับสวยงามครับ เป็นกุฏิครับ นี่นะครับทางเข้านะครับ วัดนิเวศครับ ธรรมประวัตินะครับ นี่ครับตรงไปนะก็เป็นพระอุโบสถเลยนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นเสด็จพ่อร5นะครับแถบนี้นะครับแถบซ้าย แถบขวานี่ก็จะเป็น ที่ไหว้พระนะครับถวายสังฆทานนะครับ นี่ครับ โบสถ์เต็มๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าโบสถ์นะครับก็มา สักการะบูชาเสด็จพ่อร.5นะครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์กันนะครับ ก็วัดนี้ก็อยู่เกาะ กลางน้ำนะครับนี่ครับโบสถ์นะครับ เป็นแบบตะวันตกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ด้านในโบสถ์กันนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ภายใน บริเวณนี้นะครับวัดนิเวศนะครับ ธรรมประวัตินะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูโบสถ์กันเลยนะครับ นี่ครับ ห้ามคู่บ่าวสาวถ่ายรูปในพระอุโบสถนะครับ นี่ครับทำบุญ100รับพระ1องค์นะครับ จะเป็นรูปรัชกาลที่5นะครับด้านบนนะ